สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชมสวนทุเรียนนะคะ หากะปลูก แล้วมาเบิ่งกันเด้อ อันนี้เพิ่งปลูกไปนะคะ แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูก มีกล้วยพร้อม กล้วยหอมทอง นี่เด้อค่ะ คนสวน <laughs> กำลังทำอะไรคะ <laughs> ต่อก๊อกน้ำนะคะ นี่ กำลังต่อก๊อกน้ำนะคะ มาเบิ่งชม อันนี้อีก อันนี้ก็ต่อแล้ว นี่ ไป ย่างไปเบิ่ง นี่ มาดู มาเบิ่ง เบิ่งว่ามันสิรอดบ่นะคะ อันนี้เฮ็ดโพน เฮ็ดโพนให้บักทุเรียนพร้อม แล้วก็เพิ่งต่อก๊อกน้ำ เพิ่งต่อระบบน้ำนะคะ อันนี้ทดลองปลูก ปลูกแบบคู่นะคะ ปลูกเป็นคู่นะคะ อันนั้นเป็นโรงเรียน โรงเรือนองุ่นค่ะนะ อันนี้ ฝั่งนี้มาเบิ่งอีกนะคะ ปลูกตอนไหน ปลูกก่อนเข้าพรรษา